แกะรอยฆาตกรรมบิลลี่จากไทยรัฐเจาะประเด็นสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ไม่ว่าผู้กระทำความผิดจะเป็นใคร ถ้าได้กระทำความผิดก็ต้องดำเนินคดีโดยเด็ดขาด
เมืองเหมืองชะตาชุมชนชะตาประเทศไทยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ช่องหมายเลขสาม
มีเสาหลักของเหมืองแร่ทองคำบริษัทอัคราทับซ้อนอ่างเก็บน้ำวัดชุมชนพื้นที่เกษตร
Disease X กับความเสี่ยงโรคติดเชื้อจากค้างคาวช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี
คือตัวไวรัสเนี่ยมันต้องต้องการโอกาสและเวลาแพร่มาสู่คนหรือว่าสู่ชุมชนได้
วิกฤตปลาทูไทยตอนปลาทูไทยหายไปไหนสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น สิบหก ช่อง สิบหก
ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ของฝูงปลาทูในอ่าวไทยคือความเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนบน
ตรวจสอบลุกที่ป่าชายเลนสร้างถนนท่าเทียบเรือจังหวัดตรังช่อง เจ็ด เอช ดี
ผมดูจาก Google ซึ่งยังไม่อัปเดตเนี่ยโฉนดหรือหนังสือสำคัญแสดงสิทธิ์อะไรพวกเนี้ยมันเกิด
ค่ะสำหรับรางวัลสกู๊ปข่าวยอดเยี่ยมนะคะได้แก่สกู๊ปเมืองเหมืองชะตาชุมชนชะตาประเทศไทยค่ะจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะคะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ช่องหมายเลขสามค่ะยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณพี่เดียวนะคะเอาละค่ะ